สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และแล้วผลการแบ่งกลุ่มฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม A ซึ่งประกอบไปด้วยทีมชาติคูเวต ทีมชาติอิรัก และก็ทีมชาติโอมานครับผม ส่วนทีมเพื่อนอาเซียนของเราครับ อินโดนีเซียครับ ไปอยู่ร่วมสายกับอิหร่าน เลบานอน และไชนีสไทเป ส่วนเวียดนามทีมเพื่อนบ้านของเราอีกหนึ่งทีม ไปอยู่ร่วมสายกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และก็ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือว่าหนักพอสมควรครับ แต่ผมว่าเวียดนามเขาคงไม่กลัวหรอกครับ ทราบข่าวว่าเขาจะจ้างโค้ชฟ้าขาวมาคุมทีมชาติกันเลยทีเดียว พร้อมปฏิรูปฟุตซอลลีกของเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามครับ แฟนฟุตซอลเวียดนามเมื่อเขาทราบผลของการแบ่งกลุ่มอย่างนี้ ก็มีการพูดถึงอย่างมากมายครับ เกี่ยวกับผลการแบ่งกลุ่ม บางคนเขาบอกว่ามองไปที่รอบต่อไปเลย เราจะไปเจออิหร่าน เราเองเนี่ยจะไม่มีบอลให้เล่นเลย บางคนก็บอกว่าทำไมเราไม่ได้อยู่สายง่ายเหมือนกับไทย เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนฟุตซอลเวียดนาม ภายหลังจากที่ทราบการแบ่งกลุ่มฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าอิหร่านยกถ้วยรางวัลไปได้เลย อิหร่านเนี่ยชนะเอเชียที่เหลือทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชใหม่เขาจะมีแท็กติกใหม่ หวังว่าผู้เล่นอายุน้อยของเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสีเสื้อและเพื่อธงชาติของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีใต้และซาอุดิอาระเบียต่ำกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามของเราก็เล่นเวิลด์คัพมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังฟาดเคราะห์เสมอ ครั้งนี้ก็ฟาดเคราะห์อีกสักครั้งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันไม่ใช่ฟุตบอลที่เวียดนามจะแพ้ญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจอไทยทีไรก็ไม่รู้ เราเนี่ยจะแพ้อัตโนมัติ จิตใจของนักเตะของเราเนี่ยมันช่างอ่อนแอเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอบรองชนะเลิศจะพบอิหร่าน พวกเราจะมีบอลให้เล่นไหม แต่ยืนยันที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เถียงเลย แต่มองโลกในแง่ดี บอลยังไม่ได้กลิ้งและจะพูดอะไร แม้ต้องเผชิญหน้ากับอิหร่าน ก็ไม่แน่ว่าเราจะแพ้อิหร่านแหมยังไม่ทันเข้ารอบพูดกันขนาดนี้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยแข็งแกร่งกว่าเวียดนามมาก พวกเขาอยู่ท็อปเอเชียอยู่แล้ว เราแค่แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่มีอะไรเลยในเอเชีย ยิ่งพูดยิ่งถูกเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามฟุตซอลท็อปเอเชีย แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกไปแล้ว ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ ญี่ปุ่นเล่นกับเราเหงื่อออกเสมอ เมื่อพวกเขาเจอเวียดนามในปี สองพันสิบหก เราเองก็กำจัดญี่ปุ่นเพื่อเอาชนะและคว้าตั๋วเวิลด์คัพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจิตวิทยาเท่านั้น อินโดนีเซียเนี่ยเวลาเล่นแล้วกลมกลืนกับไทยมาก ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวก็ลองดูได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเล่นกับชาวตะวันตกง่ายกว่าเจอญี่ปุ่นเยอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตซอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เป็นทวีปไปแล้วนะ ไม่ควรอยู่ในโถที่สามเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามจิตใจเนี่ยกลัวไทยเสมอ ควรจะเปลี่ยนแปลง ถ้าอย่างนั้นก็ควรหาโค้ชชาวไทยไปเลย ได้หมดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอบสองพวกเราเนี่ยจะต้องเจอนายอิหร่าน จะไม่ยอมปล่อยให้ผ่านไปง่ายๆ จะอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวลองดูครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีเนี่ยดูไม่แข็งแรง แต่ชุดอาหรับเนี่ยพวกเขาเนี่ยดูแข็งแกร่งแข็งแรง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่แข็งแกร่งเท่ากับประเทศไทย นอกจากญี่ปุ่นแล้วอีกสองทีมระดับไม่เท่ากับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตซอลอาหรับยังต้องไปซ้อมที่เวียดนามเลย อ้าวเลยครับ ผมไม่ทราบจริงนะครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซาอุดิอาระเบียและเกาหลีใต้อยู่ที่ไหนสักแห่ง สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ของ ranking นี่แหละ แย่กว่าเวียดนามอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้ข่าวว่าฟุตซอลกำลังจะมีโค้ชใหม่เป็นต่างชาติ ใช่เลยครับ เป็นฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับ ผมบอกให้เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมเวียดนามไม่เคยตกกลุ่มง่ายเหมือนกับไทยเลย แม่แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอิหร่านเลบานอนเก่งมากกับการแข่งขันนี้ ไปกลุ่มนั้นได้ยิ่งดีเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผ่านรอบแบ่งกลุ่ม และตอนนี้กำลังจะไปพบอิหร่าน ตัดสินใจพับผ้าก่อนการแข่งขันจบลง ทำไมถึงกลัวขนาดนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้พระเจ้า อิหร่านแข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเกมถูกต้องเวียดนามจะอยู่ที่หัวตาราง แหมให้เกียรติญี่ปุ่นหน่อยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกินญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยจะอร่อยที่สุด เดี๋ยวก็รู้ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่างานนี้ญี่ปุ่นเขาจะมีสไตล์ที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามวันนี้ก็อ่อนแอกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นจะชนะเราและจะอ้างว่าเราเป็นระดับต้นๆได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกนี้ในฟุตซอลเก่งกว่าประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าได้เข้ากลุ่ม C นะ จะง่ายกว่านี้จะเสถียรกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอเคเลย ได้กลุ่มค่อนข้างดี ถ้าไม่ผ่านกลุ่มนี้นะ เหมาะกับการอยู่บ้านมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัดสินใจที่จะสู้กับญี่ปุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงกับอิหร่าน โอ้โห น่าสนใจมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีใต้และซาอุดิอาระเบียแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่ง แต่อีกสองทีมยังไม่เก่งพอที่จะสู้กับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตซอลเกาหลีไม่แข็งแกร่งเลย ญี่ปุ่นไม่ใช่โต๊ะที่โดดเด่นอีกต่อไป ทีมลับที่ซ่อนอยู่เป็นทีมอาหรับมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามคือแมลงใหญ่ในกลุ่มนี้ยกเว้นญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจากนั้นอิหร่านจะเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเฉพาะกลุ่ม บี เท่านั้นที่จะหายใจได้สะดวก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่ม ซี เนี่ยมีอิหร่านไชนีสไทเป ถ้าเป็นเวียดนามนะมันจะหวานมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามไม่ใช่แค่เล่นเก่ง แต่โค้ชก็ต้องดีด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียอยู่ในกลุ่มอยู่ในโต๊ะที่น่ากลัวเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มไทยเนี่ยยังง่ายกว่าอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีโอกาสสูงที่จะได้เข้ารอบแบ่งกลุ่ม แต่รอบรองชนะเลิศกับอิหร่านไม่อยากเจอเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลุ่มแบบนี้เวียดนามจะกินได้อร่อยมาก เดี๋ยวก็ลองดูครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการไปรอบรองชนะเลิศเพื่อพบกับเจ้าชายอิหร่านเราก็จะถูกกำจัดด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่ากับอิหร่านพวกเขาไปบอลโลกมาแล้วกี่ครั้ง ก็จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตซอลเวียดนามเมื่อรู้ว่ากลุ่มตัวเองเมื่อผ่านเข้ารอบถ้าเป็นอันดับสองต้องไปเจออิหร่าน รู้สึกว่าพวกเขาจะกลัวๆกันอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ มาร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมฟุตซอลของทีมชาติไทยกันนะครับผม กับฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ขอให้ทัพช้างศึกโต๊ะเล็กของเราคว้าแชมป์กลับมาให้ได้นะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ